คำถามถัดไป จากคุณฮัมซะ จากอินเดีย อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานว่าพระองค์นั้นไม่อยุติธรรมแม้แต่น้อย แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการไม่ยุติธรรมต่อผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมผู้ที่มีคุณธรรมมากกว่ามุสลิมหลายๆคนที่จะทำให้เขานั้นจะต้องตกนรกในท้ายที่สุด และเช่นเดียวกันมันไม่ยุติธรรมที่จะให้มุสลิมได้เข้าสวรรค์ผู้ที่ไม่ได้มีคุณธรรมความดีเท่ากับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมบางคน นี่คือคำถามที่สำคัญมากๆครับ ที่คุณฮัมซาได้ถามมาที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงอยุติธรรมแม้แต่น้อย และมันไม่ยุติธรรมที่จะให้ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมที่มีคุณธรรมความดีมากกว่าต้องตกนรกและไม่ยุติธรรมที่จะให้มุสลิมที่เป็นคนไม่ดีเข้าสวรรค์สิ่งที่ท่านผู้นี้ได้อ้างอิงอยู่นั่นก็คือโองการในอัลกุรอานจากซูเราะห์นิซา บทที่4โองการที่40ซึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานว่าอัลลอฮ์นั้นไม่อยุติธรรมเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อยนั่นหมายความว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ทรงยุติธรรมมากที่สุด พระองค์จะไม่มีทางกระทำแม้เศษเสี้ยว ของความไม่ยุติธรรม ตามที่คำถามได้ถามมานี้นั้น ที่ว่าทำไมผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมที่เขาได้ทำสิ่งที่เป็นความดีต่างๆ ต้องตกนรกด้วย และมุสลิม ที่เป็นคนไม่ดีทำไมจึงได้เข้าสวรรค์ เราจะต้องเข้าใจด้วยว่าอะไรคือความหมายของคำว่ามีคุณธรรมความดีและใครคือผู้ที่มีคุณธรรมความดี การที่ผมจะทำให้คุณเข้าใจได้นั้นผมจะยกตัวอย่างให้คุณดูสัก 2-3 ตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่า มีเงินอยู่ ทั้งหมด จำนวน199 ดอลลาร์ โดยแบ่งออก เป็นแบงค์64 ใบ แบงค์ทั้ง64 ใบ ถ้าเกิดนำมารวมกันแล้วจะมีมูลค่า199 ดอลลาร์ และผมก็แจกจ่ายแบงค์เหล่านี้ออกไปให้กับคน 2-3 คนบางคนได้10 ใบบางคนได้20 ใบ บางคนได้30 ใบ บางคนได้น้อยบางคนได้มาก คนปกติทั่วไปที่อาจจะไม่รู้ถึงมูลค่าของแบงค์ ก็จะคิดว่าใครได้แบงค์จำนวนมากที่สุดก็จะเป็นคนที่รวยที่สุดแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นครับแต่เราจะต้องดูมูลค่าว่ามีเท่าไหร่ของแบงค์แต่ละใบ แบงค์จำนวน64 ใบเหล่านี้ ใบหนึ่งมีมูลค่า100 ดอลลาร์ อีกใบหนึ่งมีมูลค่า20 ดอลลาร์ ใบที่มีมูลค่า100 ดอลลาร์ นั้นสำหรับ ผู้ที่เชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น และพระเจ้านั้นไม่มีคู่ภาคีใดๆ และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของพระเจ้า ผู้ทรงเกรียงไกร ส่วนแบงค์20 ดอลลาร์นั้น สำหรับ ผู้ที่ละหมาด5 เวลาต่อวัน จากนั้นก็จะมีแบงค์10 ดอลลาร์1ใบแล้วก็จะมีแบงค์5 ดอลลาร์2ใบแบงค์10 ดอลลาร์นั้นสำหรับผู้ที่จ่ายซะกอตส่วนแบงค์5 ดอลลาร์สำหรับผู้ที่ถือศีลอดและอีก5 ดอลลาร์นั้นสำหรับผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ส่วนที่เหลือทั้งหมด ถ้าคุณนำมารวมกันก็จะเหลือ140 ดอลลาร์ ที่เหลืออีก59 ดอลลาร์ก็จะเป็นแบงค์1 ดอลลาร์1 ดอลลาร์ดังนั้นแล้วถ้ารวมกันทั้งหมดก็จะมี64ใบ ดังนั้นแล้วแบงค์จำนวน59ใบนั้นก็จะเป็นใบละ1 ดอลลาร์1 ดอลลาร์ดังนั้นแล้วเพียงเพราะใครบางคนมีแบงค์30ใบ หรือ30ฉบับ ก็ไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนรวยขึ้นมาแต่เขามีแบงค์จำนวน30ใบแต่เป็นแบงค์1 ดอลลาร์1 ดอลลาร์ก็จะเท่ากับเขามีมูลค่าแค่30 ดอลลาร์เท่านั้น ส่วนคนที่มี100 ดอลลาร์ก็จะเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากกว่าการเอาแบงค์อื่นมารวมกันเสียอีก แต่หากนำแบงค์ทั้ง63ใบมารวมกันทั้งหมดก็จะมีมูลค่าแค่99 ดอลลาร์เท่านั้นแต่ถ้าว่าแบงค์100 ดอลลาร์1ใบนั้นมีมูลค่ามากกว่าแบงค์จำนวน63ใบ ซึ่งรวมกันทั้งหมดแล้วก็จะได้99 ดอลลาร์ นั่นคือเหตุผลที่ว่าพระเจ้าผู้สร้างได้วางสูตรเช่นนี้เอาไว้ และพระองค์ทรงกล่าวไว้อย่างชัดเจนในกุรอานสุเราะห์นิซาบทที่4องค์การที่48และในสุเราะห์นิซาบทที่4องค์การที่116ซึ่งกล่าวว่าอัลลอฮ์จะให้อภัยในทุกบาปถ้าพระองค์ทรงประสงค์แต่พระองค์จะไม่มีวันให้อภัยบาปของชิริก ใครก็ตามที่ได้กระทำชิริกก็ถือว่าเขาได้หลงทางไปไกลได้กระทำบาปที่ร้ายแรงที่สุดนั่นก็หมายความว่า บาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตามคำสอนของผู้สร้างเราพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการทำชิริกหมายถึงการเคารพสักการะสิ่งอื่นใดเคียงคู่ไปกับพระองค์อัลลอฮ์ซึ่งถือเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุด ที่คนคนหนึ่งจะทำได้ก็คือเตาฮีดนั่นคือการเชื่อในพระเจ้าเพียงผู้เดียวและเชื่อว่าไม่มีผู้ใดคู่ควรแก่การเคารพสักการะนอกจากพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรเพียงผู้เดียวและมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรเพราะฉะนั้นแล้วพระองค์คือผู้สร้างพระองค์เป็นผู้กำหนดกฎส่วนเราคือผู้ที่กำลังทำข้อสอบกันอยู่ ให้ผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างในข้อสอบ บางชนิด มีคำถามอยู่บางคำถามที่จำเป็นจะต้องตอบซึ่งคุณจะต้องสอบผ่านให้ได้โดยแยกเป็นการเฉพาะเลยเหมือนกับที่ผมได้ทำมาในข้อสอบวิชาแพทย์ใน MBBS นอกเหนือจากข้อสอบทางทฤษฎีแล้วเราก็ยังมีข้อสอบสัมภาษณ์ นักเรียนทุกคนจะต้องสอบให้ผ่านในการสอบสัมภาษณ์แยกเป็นการเฉพาะเลยครับ แยกกันออกมาเลย ก็อาจจะได้คะแนน100 เต็ม 100ในข้อสอบทางทฤษฎีแต่ในการสอบสัมภาษณ์ แต่เขาสอบไม่ผ่านแล้วก็จะเท่ากับว่าเขาสอบตกผมจะไปเถียงอะไรไม่ได้เพราะนี่คือกฎที่ถูกกำหนดเอาไว้ ดังนั้นแล้วข้อสอบวิชาบังคับ ในอิสลาม ก็คือเตาฮีด คุณจะต้องเชื่อในพระเจ้าเพียงผู้เดียวและเคารพสักการะพระองค์เพียงผู้เดียวและไม่เคารพสักการะสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นและเสาแรกก็คือข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์เสาแรกนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นถ้าคุณสอบตกในสิ่งนี้ก็จะถือว่าคุณสอบตกคุณอาจจะได้คะแนนหลายคะแนนในวิชาอื่นๆนะครับแต่สิ่งนี้นั้นจะต้องมาเป็นอันดับแรก ให้ผมยกตัวอย่างที่3ให้คุณฟังนะครับสมมติว่า มีกระดาษคำถามในการสอบอยู่ ด้วยคะแนนของคำตอบ ในกระดาษคำถามนั้น ทั้งหมดมี 1,000 คะแนน โดยมีหนึ่งคำถามที่จำเป็นต้องตอบ เป็นคำถามที่สำคัญที่สุด ซึ่งมีคะแนน501คะแนน และคะแนนขั้นต่ำสุดจะต้องผ่านให้ได้ ขั้นต่ำที่ต้องผ่านให้ได้สำหรับข้อสอบนี้คือ501คะแนน ถ้าคุณได้คะแนนอะไรก็ตามที่ต่ำกว่า501คะแนนจาก 1,000 คะแนน นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องได้คะแนนมากกว่า 50% คุณจะต้องได้อย่างน้อยที่สุด501คะแนน แต่คุณได้คะแนนใดก็ตามที่น้อยกว่า501คะแนนจากคะแนนเต็ม 1,000 คะแนน ก็จะเท่ากับว่าคุณนั้นสอบตก นั่นก็หมายความว่าคำถามหลักหนึ่งคำถามนี้ ซึ่งเป็นคำถามที่จำเป็นต้องตอบให้ได้ มันก็คือเตาฮีดนั่นเอง มันคือเสาแรกของอิสลาม นั่นคือไม่มีผู้ใดคู่ควรแก่การได้รับเคารพสักการะ นอกจากพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรและมูฮัมหมัดคือศาสนทูตของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรนี่คืออันดับแรกที่มีคะแนน501คะแนน จากนั้นก็อันดับที่2คือละหมาดซึ่งอาจจะมีคะแนน100คะแนน จากนั้น ก็จะเป็นการให้ทานซะกาตซึ่งอาจจะมีคะแนน50คะแนน จากนั้นก็จะเป็นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนซึ่งอาจจะมีคะแนน20คะแนน จากนั้นก็จะเป็นการไปทำฮัจญ์ซึ่งอาจจะมีคะแนน10คะแนน และอื่นๆ อาจจะมี100คำถามอื่นๆที่มี2คะแนนบ้าง1คะแนนบ้าง3คะแนนบ้าง1คะแนน1คะแนน แต่คุณได้0คะแนน ในคำถามหลัก เกี่ยวกับเตาฮีดซึ่งเป็นเสาแรกแห่งอิสลามก็จะถือว่าคุณนั้นได้สอบตก ดังนั้นแล้วสิ่งนี้คือสิ่งทดสอบสำหรับโลกหน้าอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานสุเราะห์มุกบทที่67โองการที่2
الذي خلق الموت والحياة.
อัลลอฮ์ผู้ซึ่งได้สร้างความตายและความเป็นขึ้นมาเพื่อจะทดสอบพวกเจ้าว่าผู้ใดบ้างในหมู่พวกเจ้าที่มีผลงานดียิ่ง ดังนั้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งเรามาในโลกนี้เพื่อเป็นบททดสอบสำหรับโลกหน้าและกฎระเบียบต่างๆได้ถูกกำหนดเอาไว้ในกุรอานซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานมาเป็นสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดอัลลอฮ์ได้ส่งสารของพระองค์มาโดยตลอดเมื่อใดที่คำสอนได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขพระองค์ก็ส่งคำสอนใหม่มา พระองค์ก็ส่งศาสนทูตท่านใหม่มาและเมื่อสารนั้นได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขอีกพระองค์ก็ส่งสารใหม่มาอีกและส่งศาสนทูตท่านใหม่มาอีกมีคำสอนมากมายที่พระเจ้าได้ส่งมาบนหน้าโลกนี้โดยชื่อแล้วเรารู้เพียงแค่สี่ชื่อเตารอต ซะบูรอินญีลและกุรอานและคำสอนสุดท้ายและท้ายสุดที่พระเจ้าได้ให้มาก็คือกุรอานอันทรงเกียรติและศาสนทูตท่านสุดท้ายและท้ายสุดก็คือศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านดังนั้นแล้วคุณอาจจะคิดว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมคนนี้เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากโอเคแล้วคะแนนซื่อสัตย์มีเท่าไหร่ล่ะครับโอเคอาจจะ5คะแนนเจ้าพันคะแนนได้5คะแนนเขาใจบุญสุนทานมากโอเคอาจจะ10คะแนนเขาเป็นคนที่มีความเมตตากรุณา10คะแนนแต่จาก 1,000 คะแนนคะแนนเหล่านี้5คะแนนบ้าง10คะแนนบ้าง5คะแนนบ้าง10คะแนนบ้าง2คะแนนบ้าง1คะแนนบ้างคะแนนเหล่านี้จะไม่ทำให้เขาสามารถสอบผ่านไปได้ คุณอาจจะคิดไปว่าโอเคทำความดีไป10อย่างหรือความดี20อย่างแต่ถ้าคนคนนั้นที่มีแบงค์100 ดอลลาร์อยู่ ผู้ที่สอบผ่านวิชาสัมภาษณ์ในคำถามที่จำเป็นต้องทำให้ได้ ผู้ที่ได้คะแนนเต็ม ในวิชาเตาฮีด เขาก็คือผู้ที่จะต้องสอบผ่านอย่างแน่นอนดีที่สุดก็คือมุสลิม ผู้ซึ่งยึดมั่นศรัทธา ในเตาฮีด และละหมาดและจ่ายซะกาตเช่นเดียวกันถือศีลอดประกอบพิธีฮัจญ์ทำดีต่อเพื่อนบ้านแสดงความรักต่อผู้คนมีความซื่อสัตย์ไม่ติดสินบนไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เล่นการพนันช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือเพื่อนบ้านรักพ่อแม่ และอื่นๆนอกจากนี้เช่นนั้นถือว่าเขาเป็นผู้ที่ดีที่สุดเป็นไปได้เขาอาจจะได้ 90% ของคะแนนก็อาจจะได้มากกว่า900จาก 1,000 อาจจะมีมุสลิมคนอื่นๆผู้ที่ อาจจะไม่ซื่อสัตย์ แต่ว่าเนื่องด้วยพวกเขาเชื่อในเตาฮีดก็เท่ากับพวกเขามีแบงค์100 ดอลลาร์ พวกเขาได้สอบผ่านสอบสัมภาษณ์ พวกเขาได้คะแนน501คะแนนเรียบร้อยแล้วในคำถามหนึ่งคำถามที่สำคัญที่จำเป็นต้องตอบให้ได้นั้นดังนั้นแล้วพูดกันตามตรรกะเหตุผลนะครับใครจะได้คะแนนมากกว่ากันคนที่ได้501หรือว่าคนที่ได้อย่างละ5คะแนนอาจจะได้สัก10ครั้งซึ่งรวมกันเป็น50คะแนนบ้าง100คะแนนบ้าง200คะแนนบ้าง ดังนั้นแล้วคุณจะต้องเข้าใจนะครับคุณจะต้องเข้าใจว่าอะไรคือคุณธรรมความดี และอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์ฮุจุรอตบทที่49โองการที่13
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa jalnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir.
โอ้มนุษย์ชาติทั้งหลายแท้จริงเราได้สร้างพวกเจ้าจากเพศชายและเพศหญิงและเราได้ให้พวกเจ้าแยกเป็นเผ่าและตระกูลเพื่อได้รู้จักกันแท้จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกเจ้าณที่อัลลอฮ์นั้นคือผู้ที่มีความยำเกรงในหมู่พวกเจ้าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนมาตรวัดในการตัดสินสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติไม่เกี่ยวกับสีผิวไม่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ ไม่เกี่ยวกับเพศแต่มันคือตักวามันคือคุณธรรมความดีมันคือการตื่นรู้ในพระเจ้ามันคือการเกรงกลัวพระเจ้า ดังนั้นตามที่คุณได้กล่าวมาได้อย่างถูกต้องใครคือผู้มีคุณธรรมความดี ลองคิดดูแล้วกันว่าผู้สร้างของเราพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงให้ชีวิตนี้แก่เรา ผู้ทรงให้เครื่องนุ่งห่มแก่เรา อาหารแก่เราเครื่องนุ่งห่มอาหารไม่ใช่สาระสำคัญอะไรแต่พวกเราสักกี่คน ที่ขอบคุณอัลลอฮ์ สำหรับน้ำที่พระองค์ให้เรามาอย่างฟรีๆพวกเรากันสักกี่คนที่ขอบคุณอัลลอฮ์สำหรับอากาศหายใจถ้าเราไม่ได้หายใจเพียงไม่กี่นาทีเราก็จะตาย พวกเรากันสักกี่คน ดังนั้นแล้วลองคิดดูถ้าเราตั้งภาคีต่อผู้ทรงสร้างผู้ทรงให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทั้งหมดเหล่านี้แก่เราในชีวิตผู้ทรงให้ร่างกายแก่เราผู้ทรงให้สุขภาพแก่เราผู้ทรงให้อาหารแก่เรามากินผู้ทรงให้เครื่องนุ่งห่มแก่เราจากนั้นคุณก็กล่าวว่าคุณเป็นคนดีมีคุณธรรมบาปที่ใหญ่ที่สุดที่คุณจะทำมันได้ก็คือการเคารพสักการะสิ่งอื่นคู่เคียงไปกับพระองค์ การเคารพสักการะผู้อื่นไปจากผู้สร้างของคุณดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจเอาไว้ก็คืออะไรคือคุณธรรมความดี มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากคุณจะต้องเข้าใจสิ่งดังกล่าวให้เป็นที่ชัดเจนมากๆดังนั้นแล้วถ้าคุณเข้าใจว่าอะไรคือคุณธรรมความดีคุณก็จะรู้คุณก็จะตระหนักว่าใครกันที่ควรจะได้คะแนนมากกว่ากัน ดังนั้นแล้วถ้าคุณได้รู้สิ่งดังกล่าวนี้ เช่นนั้นแล้วอินชาอัลลอฮ์คุณก็จะไม่มีวันคัดค้านต่อความยุติธรรมของอัลลอฮ์เลยหวังว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ